ในที่ต่างประเทศเนี่ยอาจารย์คะเวลาที่น้ำมา
โอ้ยไปพูดต่างประเทศแล้วเอาประเทศไทยเถอะมา
ไม่ก็เวลานั่นคุณผู้ชมเขาชอบส่งคำถามมาเหมือนกันเขาดูเทียบเคียงในต่างประเทศอะต่างประเทศอะเขาก็จะมีปริมาณน้ำที่ตกลงมาแบบนี้เหมือนกันแต่ทำไมน้ำเขาสามารถระบายไปได้เร็วเขาทำยังไงทำไมเราไม่เอาต้น่แบบ
มัน มันไม่ไม ไม่จริงหรอกไม่จริงหรอก คุณไปดูปีแล้วผมก็เห็นยุโรปท่วม
ค่ะ
ท่วมปีนี้น้ำแล้งนะปีนี้ยุโรปแล้งนะปีแล้วก็น้ำท่วมนะอังกฤษยังเคยท่วม
ค่ะ ค่ะ
ค่อนประเทศตอนหนึ่งผมจำได้
ค่ะ
นะเอาเกาหลีว่าเก่งๆไงเจอเข้าไปมันก็ท่วมเหมือนกันเฮ้ยเบียดเออเหมือนกันทั้งนั้นแหละคุณมันไม่มีทางนี่มันธรรมชาติเว้ยเออ
มาเลเซีย อืม ค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี่มันเป็น climate crisis ป่ะคะอาจารย์
ก็ส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งว่าไอ้ไอ้ไอ้โลกไอ้ภูมิอากาศผันแปรรุนแรงอะไรก็ส่วนหนึ่งเนี่ยแต่แต่ที่ผมผมผมว่ากลับมาไอ้ที่เรากำลังเผชิญกันอยู่ดีกว่าว่าเอาเป็นว่า ใครที่อยู่ตรงไหน แล้วหวาดเสียวว่าบ้านตัวเองจะท่วมจะขังไหมเนี่ย
ค่ะ
หาเวลาขับรถไปดูคลองใกล้ๆบ้านตัวเองว่ารูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงเพราะน้ำของคุณต้องสัมพันธ์กับคลองที่อยู่ใกล้บ้านไม่ว่าจะเป็นคลองที่เป็นแนวเหนือใต้หรือจะเป็นคลองที่เป็นแนวตะวันออกตะวันตกคุณจะอยู่ในบล็อกใดบล็อกหนึ่งทั้งนั้นที่มันมีคลองกับมีถนนอันเนี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ถนนเป็นทำนบคลองก็เป็น เป็นทางระบายน้ำ
ค่ะ
เออมันก็จะท่วมไล่มาเป็น step step อะ
ไม่หมายถึงบ้านเรากับคลองเนี่ยระยะเวลาที่จะต้องไปดูอาจารย์คะระยะห่างเนี่ยกว่ามันจะมาถึงบ้านเราอะ
ไม่เราไปดูว่าเราไปดูว่าน้ำในคลองมันขนาดไหนถ้ามันปิ่มมันทะลักก็หมายความว่าเออนั่นแหละเตรียมตัวรับมือไว้ถ้าเราอยู่ใต้คลองที่เราอยู่ใต้คลอง
<laughs>
เราก็ลำบาก ถ้าเราอยู่ใต้ คือสมมติอันนี้เป็นคลอง
ค่ะ
นะอันนี้เป็นถนนแล้วบ้านเราอยู่ตรงไหนเราก็ต้องเช็คถนนนี่คือทำนบ
ค่ะ อ่า
คลองนี่คือที่ระบายน้ำเราก็ไปดูว่าเราอยู่ในบล็อกไหนเออถ้าเราอยู่ในบล็อกไหนเราจะรู้ว่าเออน้ำมันมาจากไหนแล้วถ้าเกิดน้ำมันมาจากตรงนั้นมันยังไม่ลงมันยังไม่หมดเนี่ยเราก็ต้องอยู่กับมันต่อไป
ค่ะ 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 เพราะฉะนั้นต้องลุ้นกันนะคะระหว่าง สิบสอง ถึง สิบเจ็ด กันยายนนี้ที่จะมีฝนตกลงมาค่ะ
โอ้ชา